เอาแล้วครับวันนี้มาต่อจาก part ที่แล้วงั้นเรามาทำไก่ต่อฟาร์มไก่ต่อ มาทำไก่ต่อโอ้ หลง หนึ่งทำฟาร์มไก่แป๊บคุณนี่ออกกันกี่กายครับ อ่า เรียบร้อยเอ้ยอะไรเนี่ย โอเค ที่เราก็จกมาก็นี่ครับปุ๊บ ปับปับ ไม่วางผิดไม่ได้จงใจจะวาง โอเควางแปะนี้ปึ๊บ ก็ตรงนี้ก็ ไม่เคย เดินไปกับสิบรอบแล้วเนี่ยทำโต๊ะคราฟแม่งเลย แป๊บนึง ชิบหายโอ้ตัวนี้ก็มีทำอะไรที่แหละเกียร์เดิน นี่ทำนี่อะไรวะ มัวแต่พูดอย่าลืมมันนะอ๋อสลับนะสลับ สลับเอาเท่ๆแล้วกันนี้อันนี้ดีกว่า หกอันเนี่ยต้องการอันเดียว แล้วก็วางแปะตรงนี้ฮะโอเค ก็วางนี่ นี่แล้วก็นี่แล้วก็นี่ หล่น โอเคหล่นแล้วก็วางแล้วก็วาง เฮ้ยตัวนี้เราต้อง ไม่โดนดูดไปแล้ว เครื่องยิงครับอีกอันหนึ่งโป๊ะ ขุดก่อน โอเคเราก็ ปึ๊บกระโดดปึ๊บกระโดดอ่ะ เป็นหนึ่งเครื่องยิงนี่ต้องใส่ลาวาปะวะ อ๋อเมื่อกี้ผมใส่ลาวา ใส่ลาวาตัวนี้ปึ๊บเข้าไปข้างใน เอ้ยแล้ว ทำ อ๋อนี่คันโยก คันโยก วางตัวนี้ป่ะง่ายๆวัดเปิดก็แพะลาวา โอ้แจ่มว่ะ โอเคเราจะได้เวลาขึ้นย้ายไก่ วันหนึ่งก็แป๊บหนึ่งวางตกแต่งแป๊บหนึ่ง แปะ อ๋อวางนี่ถมไปเลยปั๊บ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  ปั๊บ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  โอเคโอ้ยติดหัวอีกแล้วใช่ไหม เราป้องกันไก่ไม่ให้มันเหยียบตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลย โอเคตรงนี้ไม่จำเป็นก็ เอ้ยไม่สวยตรงนี้ไม่สวยอืม นี่ นี่แล้วก็ตรงนี้แปะเรียบร้อยครับ สมสวยสมบูรณ์นะฮะก็นี่กบแป๊บ ตัวนี้ก็สวิตช์ก็ปล่อยไว้ ไปหนึ่งไม่สวยปะ ไอ้ อย่างเทพ เทพหน่อยโคตรบ้านนอกเลย อ่าเราก็ตอนนี้ก็เราก็ทำ จุดปล่อยกระแอะแล้วตกมาทำหอกหักไงนะ โอเคอันนี้เราจะทำจุดปล่อยไก่ ไปปาไข่ไก่รัวๆเฮ้ เราก็ไปเอาไข่ไก่กันเลยดีกว่าจำนี้โอ้ my god โอเคครับหนึ่งขึ้นเอาไข่มาก่อน เราจะปารัวๆด้วยความแหลกเอะเอะเอือเอือ เอาไม่เอามาเยอะหรอกครับเอามานิดเดียวพอ มาเยอะแล้วมัน แหลก ไม่เยอะครับเอามานี่หมดแถวเนี่ย โอ้ยร้อนว่ะ ก็อืมไก่ ไก่ไก่ ไก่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  ไก่ไก่เอามา อีกแถวนี้มาไหม ไม่น่าพอ หรือเปล่า อ่าฮะ เอาเต็มเต็มแล้วเนี่ยกระเป๋าเนี่ย อีกสามอัน โย โยโยโย โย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  อ่ะฮะอุ้ยเกือบหล่นเกือบต้องขึ้นใหม่ไหมล่ะ นี่แล้วก็ปลาแบบโคตรรัว นี้ อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้นี้แล้วก็ไอ้ไอ้ รัวเบะเบะปุ้ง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 เกิดประมาณสิบตัวแล้วมั้งดังนี้ ชิบหายไม่เกิดตัวเลย ยา เอ้ย ไม่ขำงี้ไม่ขำไม่ขำ เอ้ยไก่หนี ลงมาไอ้เปียก ลงไป มอยกอด ไก่ทรยศนะครับไม่เป็นไรเรามีเยอะ น่าจะได้พอสมควร อ่าอะไรเยอะพอสมควรเว้ยเฮ้ยหนีอีกแล้ว ไม่ โอ้นี่เป็นสองตัวไก่ทรยศ โอเคเราก็ได้เท่านี้เอาอีกฮะไม่พอฮะ โอเคเราก็ไหนวะมาหนึ่ง เยอะๆไปเลยเอาให้หมดโลก ผมพูดรีเวอร์แล้วคุณผู้ว่าราม อ้อยอ้อยไม่เกิดไม่เกิด ไก่ทรยศฮะ ไข่ทรยศ สักพักน่าก็น่าจะโตแล้วก็เราก็มี ไก่กินอัตโนมัติเยอะแยะฮะ infinity ครับบอกงี้เลยฮะตรง มันจะเกิดให้ไหม โอเคอีกนิดเดียว โอเคครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ไว้วันหลังเราก็มาเติมไข่เรื่อยๆได้ฮะ โอเค เดะ เก็บของมาก่อน เรียบร้อยครับทีนี้ เป็นหนึ่งเราขอทดสอบเครื่องหน่อยแล้วกัน ทดสอบเครื่องเราก็ต้องใช้เอาเอาไข่ไก่มา เอานิดเดียวพอหกสิบหกก้อน สิบหกฟองนี่ไข่ไก่เป็นก้อนยังไงไม่ใช่ขี้ บ้าแล้ว เอาฟาร์มข้าวอย่างที่เห็นนะผมได้เติมเต็มมันเรียบร้อยแล้ว อ้าวเหลืออีกเหรอเนี่ย โอเคเราก็ไป ทดสอบกันหน่อยดิมาไม่ได้ไม่ได้อ้อเอื้อเอื้อ ถ้าไก่เป็นตัวนะครับแปลว่าเสร็จสิ้นนะฮะ โอเคแล้วก็โยนไปปิ้ว ไหนดิไหนดิ เอ่ม ไม่สำเร็จ <gasps> โคตรไม่สำเร็จนะหนึ่งเราต้องยกคันโยกลง ดูดิมันจะปาไหม ปิ้ว อ๋อแปลว่าถ้าอย่างนี้เป็นแปลว่าสำเร็จนะฮะแล้วมันปาเงี้ยปิ้ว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 เนี่ยแล้วไก่เกิดโอเคครับ แปลว่าเครื่องนี้สำเร็จลุล่วงนะฮะก็เอาไปปาเล่นกันดีกว่าเย่ ยู ยี่ยี่อาแหละ โอเคแล้วก็ปาเบลบูเอา ปิ้ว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  ปิ้ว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 ไม่เกิดจิบหาย อ่าคราวนี้เราก็โยนให้ปุ๊บ โอเค เกิดอีกหนึ่งตัวจังหวะนี้เย่แปลว่าสำเร็จลุล่วงนะสำหรับ part นี้นะฮะเราก็กี่นาทีแล้ว มาดูก่อนดิเก้านาที ไม่รีบฮะเราก็ เอาถึงสิบนาทีดีกว่าเย่ ไปเราไป ไงดีไปทัวร์ดีกว่าทัวร์บ้าน เนื่องจากความหิวเราเกินเหลือขนาดแล้วตอนนี้ กินไก่แป๊บไหนไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงไก่อันนี้ ไก่ เด็ดเด็ดเด็ด อ๋อโต๊ะ enchant ผมก็ ไม่ได้ไอ้นี่เลย ลงนะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวที่หน้า เฮ้ยเดี๋ยว เอากันเป็นการรีวิวแบบไม่ต้องรีวิวก็ได้โต๊ะ enchant ถือว่าผมไม่ได้โปรนะ <laughs> ผมไม่ได้โปรอยู่แล้วสำหรับนี้ก็เนี่ย ผมไม่มีเล่น mod แต่อย่างใดแล้วผมก็ไม่ได้ไปโปรของแต่อย่างใดนะ ว่าผมลบไปแล้วนะไอ้ Toolbox นะ เหลือแต่ อะไรอะ Master Minecraft กับเอิม ไอ้ ไอ้นั่นแหละเออ ไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมอะไม่ใช่ไม่ใช่ Minecraft ก็สี่เหลี่ยมไอ้เขาเรียกว่าไงวะแป๊บนึง Block Launcher นะ Launcher Pro ครับผมก็ไม่ได้ใช้ ไม่ไม่ได้อัปเดตอะไรใช้ไม่ได้นะฮะ สำหรับภาคนี้ก็ dungeon ผมได้ ขุดเรียบร้อยแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบกด like กด subscribe ครับ ฟาร์มไก่อัตโนมัติครับสมบูรณ์แบบนะฮะ เย้ บ๊ายบายครับผม ชาปั๊บปั๊บ มาเสียงไงดิปึ๊บ